The following contest is scheduled for one fall and is for the WWE Raw and SmackDown
ตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึง
Women's Championship.
แมตช์ main event ของผู้หญิงกันแล้วครับ <coughs> เรียกได้ว่าเป็นแมตช์สำคัญครับวันนี้ แมตช์ชิงแชมป์ RAW และ SmackDown ของฝั่งหญิงครับ ออกมาครับ Wonder Woman ผู้ท้าชิง story คู่นี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่
Ladies and gentlemen, as a reminder, the championship is on the line here tonight.
เรียบ เรียงกันมาสวยงาม มากครับ
And in looking at the opposition, I can say that the champion will have quite the hill to climb in this one.
เรียกได้ว่าดรา ม่ามากครับ เริ่มมา จากศึก Royal Rumble ครับ ที่ฮาร์รี่ควินนั้น เอาชนะ
Corey, what must be going through the challenger's mind right now?
30 คนบน เวทีได้ครับ
Well, I hope she's not already thinking about how her side plates would look on the title.
โดย เฉพาะ คนสุดท้าย ที่ฮาร์รี่ควินปราบ เนี่ย
If she's already looking that far ahead,
เขาคือวอนเดอร์วูแมนครับ
she's as good as done here tonight.
ตอนนั้นวอนเดอร์วูแมนยังไม่ได้แชมป์นะครับ แต่หลังจากนั้นครับวอนเดอร์วูแมนก็เอาชนะ รอนดา เราซี่ได้ครับใน Elimination Chamber แล้วก็กลายเป็นแชมป์คนใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้ทั้งคู่ก็ได้เจอกันครับ โดยความดราม่าครับซึ่งใน Royal Rumble นั้น ฮาร์รี่ควิน ปราบ Wonder Woman แต่ใน WrestleMania ครับ ใครจะปราบใครนี่ไม่รู้ครับเพราะว่า ใน Elimination Chamber เนี่ย Wonder Woman โชว์ฟอร์มได้อย่างโหด มากครับ
Of course, the title is on the line in this one, guys.
เรียกได้ว่าปราบนักมวยปล้ำทุก คน
And don't be surprised if history is made here tonight.
ในแมตช์นั้นเลยก็ว่าได้ใคร
I know the champ has looked good as of late, but I'd say the opposition has looked just as good,
ยังไม่ได้ดูเนี่ย ไป ดูได้นะครับแมตช์ Elimination Chamber ของ ฝั่งหญิงและ
if not better.
แมตช์ Royal Rumble ของฝั่งหญิง ไปดูกันได้ครับ ในช่องนี้ครับ ช่วงนี้อัพคลิปเยอะมากครับ และนี่ครับเจ้าของแชมป์ Raw และ SmackDown Wonder Woman ครับไดอาน่า โอ้วันนี้ โมเมนตัมแล้วก็ความเป็นแชมป์ของเขานี่ ดู มีรัศมีมากๆเลยครับ แต่ฮาร์รี่ควินเองก็เตรียมชุดมาเพื่อที่จะกระชากแชมป์เลยโดยเฉพาะครับแม่แชมป์กับชุดนี่ดูคล้ายกันเหลือเกินครับ
Introducing the challenger from New York, Harley Quinn.
จากก็อตแฮมครับฮาร์รี่ควินครับผู้ท้าชิงแชมป์ครับ โอ้เป็นผู้
And introducing the champion
ชนะ Royal Rumble ครับ
from New York, she is the Terror.
และเจ้าของแชมป์ครับ จากส่งประกวดจากก็ส่งประกวดมา จาก
Anytime this title is defended, it's a big fight feel.
เกาะอ เมซอนใช่ไหม นั่นแหละ Wonder Woman ครับหรือว่าไดอาน่าครับ นี่ครับเจ้าของแชมป์ Raw และ SmackDown ของฝั่งหญิงครับนี่ครับกรรมการให้ดูแชมป์ก่อนใครจะชิงไกก็ชิงนะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ชิงที่กรรมการเลยค่ะ กรรมการอยากโดนแย่งค่ะชูนะครับ เตรียมพร้อมครับ Wonder Woman และฮาร์ลีควิน ทั้งคู่เจอกันได้ครับ
The champion came out here somewhat gloating their belt around.
เอาครับแบบนี้ใครจะ เป็นยังไง
Don't know if that's their way of playing mind games.
ประลอง กำลังกันแล้วครับวอน เดอร์วูแมน
That title should give anyone the right to gloat.
รวบฮาร์ลีควิน มาแล้วจัดการ
Look,
พุ่งมา
what good is it being on top of the mountain if you don't get to look down on everybody else?
เลยครับแหม ฮาร์ลีควินพยายามแก้ ครับพยายามแก้แต่ยังไงครับวอน
That is a sad attitude to have.
เดอ ร์แหมผลักเลยครับ
The collar and elbow tie-up in a battle for control here.
แหมครั้งนี้ ประลองกำลังอีกรอบ ครับ ทางนี้ฮาร์ลีควินบิดแขนมาได้ครับ
Working for control. Working for control.
วอนเดอร์วูแมนพลิกกลับมาด้วยความเร็ว
Boom, what impact!
ทางนี้ ฮาร์ลีควินพลิกมาเหมือนกันครับไม่ยอมเป็น
In full control.
side headlock ครับทางนี้ฮาร์ลีควินศอกอัดเข้าไป
Oh!
ทางนี้วางให้ศอกอัดอีก
Oh, nasty impact.
ฮาร์ลีควินไม่ยอมครับทางนี้วันเดอร์วูแมนบอกไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วจัดการจับเหวี่ยงเข้าเชือกเข้ามาทางนี้ dropkick ร่วงไป
The champ looks to be in phenomenal shape.
ครับโอ้โหฮาร์ลีควิน
It's going to be tough to defeat someone who might just be in the...
เตะ ครับหลบได้
For the championship!
ทางนี้ฮาร์ลีควินจับมาไม่ได้เหมือนกัน จะเล่น งานเจอเตะครับทางนี้ฮาร์ลีค
Oh, able to counter.
วินวิ่งมาเจอผลักโอ้โหไม่ทันทำอะไรเลยครับ
Cover by the challenger!
แม่ไดอาน่าแข็งแรงมากครับทางนี้จับมาแต่โดน reverse มาเป็น DDT ครับเตะเข้าไป
She scores big with a counter.
อ้าวไม่เป็นอะไรสักอย่าง ครับทางนี้เข้า
Wow, she turned that one around.
มา
Have it scouted.
ทำไมเจอเข่าดักครับแม่ทางนี้ซ้ำครับ
Oh, ouch.
ซ้ำด้วยความเร็วเลยครับเตะเข้าไปอีกไม่เป็นอะไรอีกแล้วครับ สำหรับไดอาน่าเข้ามาทางนี้
She steers clear there.
เจอ arm drag ครับ
Wow, what an arm drag.
เข้ามาทางนี้ว่าไงไดอาน่าโดนตบไปเตะก้านคออาดด้วยท่อนแขนจัดการจับเหวี่ยงเข้าเชือกเข้ามาทางนี้
What a counter. Oh, and a kick right to the hamstring.
dropkick มา
She turns it around.
แต่ไม่ได้ครับ
Would you look at this?
เข้ามา jawbreaker อีกรอบหนึ่ง
It looks like they both did their homework heading into this one.
แล้ว น่าจะเข้าคู่ไม่ได้ครับ <coughs> ตบไปเจอ ตบกลับด้วยฮาร์ลีควิน
Not what she was looking for.
headbutt ไม่ได้เจอ jawbreaker ทางนี้เข้ามาแม่ส
Wow, what a sequence. Big takedown right there.
ไลด์ขาเลยครับ
The challenger's looking shaken. She can withstand the punishment, though.
ฮา ร์ลีควินตอนนี้โดนเล่นงานครับโดยไดอาน่าแต่พลิกกลับมานี่ครับเกี่ยวขา
Oh, man.
แม่คู่นี้สู้กันด้วยความเร็วจริงๆเอ้าเจอเข้า
Oh, great height.
แม่วิ่งเข้ามาแบบชาร์จด้วย dropkick เลยครับ ไม่ให้ได้พักกันเลยที เดียวครับ
Oh, and she makes an escape.
ลงมาข้างล่างเลยครับวันเดอร์วู แมน
Probably looking to catch her breath, I would guess.
ฮาร์ลีควินครับ ฮาร์ลีควินลงมาข้างล่างครับ ยังไงต่อครับฮาร์ลีควินขึ้นไปข้างบน เวทีทางนี้
Bringing it back between the ropes.
แหม
She's got to remember to get back in the ring before the referee's 10 count.
จะตาม มา ไม่ได้ ครับ ไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมไม่เล่นงานครับทางนี้ ตามลงมาตามลงมาโดนจับเหวี่ยงเลยครับแม่สะดุดเข่าตัวเอง ทุบเข้าไปเลยครับแม่แสบจริงครับฮาร์ลีควิน
Double axe handle.
เล่นงานจะเล่นงานเขาต่อไม่ได้ครับเจอเตะกลับ นี่ครับทำท่าเยาะเย้ยกันไปมาครับทางนี้ตบบ้องหูเลยจัดการจับเหวี่ยงอาจกลับที่กั้นคนดู เหวี่ยงอาจอีก
Not a good place to rest.
Oh, not at all.
เล่นงานต่อเอาหัวก็มาอัดกลับที่กั้นคนดูทางนี้โดนเล่นงานคืนบ้างครับโดนจับเหวี่ยงไปโหล้มเองครับกรรมการนับถึง6แล้วครับ
Who's resting?
วอนเดอร์วูแมนต้องขึ้นไปบนเวทีครับ
It's champion's advantage. The title cannot change hands by countout
7 แล้วครับ ขึ้นไปหยุดการนับของกรรมการครับวอนเดอร์วู
or disqualification.
แมน
You can lose the match, but still keep the championship.
ลากคอฮาร์ลี ควินมาต่อเตะเข้าไปที่ซี่โครงตบไป เจอตบกลับทางนี้เจอเตะเตะไปอีกรอบหนึ่ง
That is a great reversal. Oof, kick finds it. Oh,
ศอกอัด
back elbow.
และจัดการต่อเป็นเอาไม่ได้ครับแม่โดนผลักไปครับ ทางนี้ตามผลงานมา จะเล่นงานเขาไม่ได้ทางนี้ฮาร์ลีควินว่าไงเตะไม่โดน จังหวะนี้จะDDT ไม่ได้เจอศอกงัดศอกงัดศอกงัดอีก เสริมแรงวิ่งมา
What a clothesline!
clothesline ร่วงเลยครับ
Ouch!
โอ้โหโชว์ความแข็งแรงครับ ตามมาครับตามผลงานมา จัดการ ต่อยหน้า
What a right hook.
ทางนี้ต่อยกลับ
Boom, right in the button. Oh, well-measured strike.
ตบไปอีกรอบหนึ่งจัดการ DDT ครับโอ้โห jumping DDT ครับตรงนี้เลยครับ
Some hard offense landing on the champ. She needs to turn the tide here.
โอ้ ลากคอวันเดอร์วูแมนมาจัดการจับเหวี่ยงอาดกับขอบเวทีครับ ลากคอมาอีกจัดการจับเหวี่ยงขึ้นไปบนเวทีครับ ตามมาครับ
Thus far, it's been a phenomenal championship match.
ลากมา ครับลากศพมา
Who will win? Who's going home with the title?
เอาแหม โดนล็อกขาเลยครับตรงนี้เข้ามาเตะเตะอีก
Narrowly avoiding trouble. Yeah, that could have been bad.
ต่อย dropkick ร่วงลงไป
We are seeing a lot of guts, a lot of determination out there.
ทางนี้กระทืบซ้ำ อาจจะ เล่นงานไม่ได้
You have to wonder where that one turning point to end this will come from.
ครับ ตบ บ้องหูไม่โดนเจอต่อยกับ ทางนี้จัดการจับยกมาโอ้โห sidewalk slam และทิ้งศอกครับ
What a sidewalk slam. Covered by the champ.
กด
And the shoulders up in time.
หนึ่งไม่ได้ด้วยครับแม่ไม่ยอมครับ
She is ready for a fight tonight.
เอาครับวันเดอร์แมนบอก
Oh my goodness, this is not good.
อย่าอยู่เลยนะ อย่าอยู่ดีกว่าอย่าอยู่ครับเตรียมตัวจะปิดด้วยท่าไม้ตายแต่ครั้งนี้หลบมาได้เตะไปหนึ่งทีสองที สามที
Oh, had that well scouted.
เตะไปอีกไม่ได้เจอเจาะยางกลับ
And again, yet another counter.
ครั้งนี้เข้ามาโม่เกี่ยวคอมาต่อยหน้าเลยครับ โอ้โห
Good night.
เล่นงานฮาร์ลีควินเลยเตรียมตัวครับเอาจริงแล้วกับงานนี้บอกปิดบัญชีครับ
This is what WrestleMania is all about.
ฮาร์ลีควินบอกโอ้ โหยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า
Passion,
อันนี้ลากคอมา
leaving your body and your heart and your soul in the ring.
แล้ว ทุบด้วยแขนทั้ง สองข้างครับอันทรงพลังครับ
The champion into the cover.
แล้วกดครับกรรมการนับหนึ่ง
She's staying in this match.
ซ่าไม่ได้ ครับ
Oh, wow.
โอ้โหไม่ยอมครับ ทางนี้
I want to take a moment to thank all of you
ลุกขึ้นมา แล้วก็พยายามลุก ขึ้นมา
for tuning in to one of the greatest women's matchups I've ever seen.
ทางนี้ว่าไงครับ มองอยู่แล้วจัดการจับเบี่ยงเข้าเชือกเข้ามา เจอ dropkick ครับ
Nice drop kick. The challenger's hopes are slipping away.
โดยวันเดอร์วูแมน ฮาร์ ลีควินพยายามลุกขึ้นมาครับ
Yeah, this could be the end of the road for her.
ทางนี้เจอแม่
She is just too quick. Got out of the way in a hurry.
จับหนุนไป ทางนี้วิ่งเข้ามายังไงต่อ ยังไงจะเล่นงานแต่ทางนี้ไม่ยอมครับ
That's a nice surprise from ringside.
แม่เอาหน้าครับมาลูดกับเชือกเข้ามาเจอต่อยกลับไม่ ได้สวนกลับมา
She scores big with a counter.
และทางนี้จับว่าไงหนีครับ
Yet another counter.
เอาศอกอัดเข้าไป และ
It's like, and you know what's next, guys?
จัดการเตะ บิดคอมาและแน่นอนครับเป็นฮาร์ดี้
Cover!
chop ครับเรียบร้อยครับ
We could have a new champion.
กรรมการนับเลยครับกด 1 2และ
Referee in position. 2.
มาไม่ 3ครับ
Wow, Corey, what do you think of this decision? I like it a lot, Cole.
แม่ ฮาร์ดี้ chop แล้ว ยังทนได้ครับ
She clearly wants to inflict even more punishment here.
ทางนี้ พลิกกลับมาเป็น Olympic Slam ครับปะโถโดนแพ้จนได้ครับ
Olympic slam with the championship on the line.
กดหน้า
How did she kick out?
ไม่ได้ครับ
She's not done yet, but you have to Believe that she's still in all sorts of trouble here.
ฮาร์ลี่ chop ครับยังทนได้ครับ
Cover for the champ.
ทางนี้วิ่งเข้ามา จะเล่นงานไม่ได้โดน
Shoulders down.
เสียบจับเสียบเข้ามายกมาแต่พลิกกลับมารวบกดเลยครับแม่
Championship on the line. Wow, she turned that one around.
จะใช้ท่าไม่ตายไม่ได้กด1 2 และ
Shoulders down now. Is it enough to retain the championship?
ยังไงโลกลับมา 1
With all the damage done, you have to wonder how much more she's...
ไม่ ได้เหมือน กัน ทางนี้ พลิกกลับมาหันมานี่ครับเจาะ
That is a great reverse.
ยางไป
Shoulders down.
แล้ววิ่ง มา
Championship on the line.
แล้วจัดการรวบกดเลยครับฮาริ
The WWE Universe is on its feet.
ควินยังไม่พอครับสะพานโค้ง
And deservedly so.
ด้วยกด 1 2 และมาไม่ 3 ครับ
These superstars are holding nothing back. Somehow she's still in this matchup.
โอ้โห
It's unbelievable.
แม่คู่นี้ลุ้นระทึกกันเหลือเกินทางนี้อัดไปไม่ได้เจอเตะกลับ
Well scouted reversal there.
ทางนี้วิ่งเข้ามาเจอเสียบเข้าล็อกจัดการยกมาแล้วเป็นเรียบร้อยกับ
Up and
powerbomb ครับ โอ้โดนจนได้ครับ powerbomb ทางนี้จะเล่นงานไม่ได้วิ่งเข้ามาชาร์จด้วยเข่าครับ
eludes the... Uh-oh, submission move.
และจัดการต่อครับกระทืบครับ เอาครับลากคอฮาร์ลีควินมาครับ จับเวี ยงอัด turnbuckle ครับ
Tough spot to be in.
มองหน้าฮาร์ลีควินครับนี่ครับนี่กระโดดนะ หัวเราะใส่ทางนี้นี่ครับ จับ
I think we know what's coming up.
ฮาร์ลีควินเล่นงานโอ้โหเล่นงาน วันเดอร์วูแมนครับจุก
The champ's laying on shaky ground now.
เลยครับ วิ่งมาทุบอีกหนึ่ง
She's tough,
ท
but maybe not tough enough to get the win here.
ี มาครับ มาลากแขนมายังไงเอาเจอเตะเลยครับ ทาง นี้
She got out of the way there.
พลิกกลับมาได้เข่า
Her evasion techniques are on point.
กระแทกอีกรอบ หนึ่งครับ แม่เอาครับลากคอวันเดอร์วูแมนมาจัดการจับเวียง เข้ามาแบบนี้ยังไงครับ มองหน้าก่อนเหนื่อยเหลือเกินครับคู่นี้ มามองหน้าเสร็จแล้วบอกจับจูเลยนี่จับเวียงไปเลยครับ เตรียมตัวครับลงมาข้างล่างแล้วมองครับมอง
She sends her opponent outside. What's her next plan of attack?
วิ่งมาแล้วจัดการดีดีทีครับโอ้โห
The title's in jeopardy here.
น็อกเลย ครับ นี่ครับจังหวะนี้ครับ DDT สวยงามมากครับ
I think the paradigm has shifted. And executed with such amazing grace.
โอ้โห
Let's look at this again.
คนดูตะโกนเชียร์เลยครับ มันเจ๋งมากครับมันเจ๋งมากครับโอ้โหคนดูตะโกนเชียร์ นี่ครับกระโดดพุ่งมา DDT ใส่ Wonder Woman นะครับ โอ้สุดๆเลยครับแมตช์นี้ จัดการจับ เหวี่ยงขึ้นไปบนเวทีครับ
Bringing it back into the ring.
กระทืบหนึ่งทีก่อนมา
Stomping. Ouch.
แล้ว จัดการกดเลยครับ
Cover for the championship.
กรรมการนับ1 2 มา
You can't teach the type of tenacity we're witnessing here.
ไม่ 3ครับ โอ้โห เด้งมาแบบแรงด้วยครับ
Unreal.
ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอมใช่ไหมนางนี่
Ooh, what impact.
headbutt ไปหนึ่งที headbutt ไปสองทีอ้าวมือเจอ headbutt กลับเตะกลับ
Oh, God.
ทางนี้ เจอ ต่อยกลับด้วย
Oh, it didn't go as planned there.
อ้าวเตะ เตะอีกต่อยอีก
Devastating kick.
นี่ดีลูกหลังไปอีก
Spin kick to the midsection. Right in the jaw.
ต่อย ไปอีกรอบ หนึ่ง
Oh, what a shot.
มามองหน้ามองหน้ายังไงไอ้กรรมการนี่แหละตัวดีแม่จะต่อยกรรมการครับ แต่เอาจับกรรมการครับเวียงอัดวันเดอร์วูแมนครับแหม แสบจริงๆครับ เอากรรมการลุกมาใช่ไหมเตะกรรมการด้วยปะโท ร้ายจริง ทางนี้ บอกมาลุกขึ้นมางั้นแกเจอฉันแน่ทางนี้เตรียมตัวครับจะทำอะไรสักอย่างครับ จะทำอะไรสักอย่างและ เอาทำอะไรครับ
Grabbing something on her trunk.
ต่อยครับแม่
Changes her fortune there.
ใช้ สนับมือครับแต่ต่อยไม่โดนครับแม่วันเดอร์วูแมนพลิกกลับมาได้ทางนี้ ว่าไงจะ power slam ไม่ได้เหมือนกัน
Finds a way to reverse.
ทางนี้ ว่าไงเจอ headbutt ไปหนึ่งที และเล่นงานต่อวันเดอร์วูแมนบอก ไม่ยอมครับ
That's how you establish dominance.
ทางนี้นี่ครับไหล่กระแทกแล้วม้วนมากดกรรมการว่าไงนับ1
What's it going to take to keep her down?
2 ไม่ได้เหมือนกัน
I'm having a hard time believing that one.
โอ้โหกระทืบมา ไม่โดน ทุบมาไม่โดนอีกทางนี้เข้ามา arm drag ไปโดนด้วยครับทางนี้เข้ามา
Whoa, it's another reversal. Wow, what an arm drag.
side headlock side headlock เข้ามาพลิกมา ตบ
And finds a counter.
และ dropkick ร่วงไปโอ้โห ลุ้นระทึกยิงเอาเจอเตะอีกแม่
Shoulders down now. Is it enough to retain the championship?
กดเลยครับวันเดอร์แมนกดหนึ่ง
Near fall after near fall in this matchup here.
มา ไม่ได้ครับ ได้หนึ่งเดียว
I got to tell you, I thought she was done there.
ทาง นี้ยังไง ต่อ ยังไงต่อ head scissor แล้วครับ head scissor แล้ว head scissor แล้วไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมเหมือนกันทางนี้หลุดมาได้ headbutt กลับมายังไงทางนี้บอกไม่ต้องมา headbutt จับเบี่ยงไปเข้ามาเกี่ยวคอเลยครับ
Hurricanrana. It's been a struggle for these competitors to find an end to this match.
โอ้โห ทางนี้วันเดอร์แมน บอกเตรียม ตัวแพ้ได้เลยครับ
But the struggle's worth it.
จะใส่ spear แล้วครับ
Every move you make, you hear this capacity crowd
และ spear เรียบร้อย ครับจบเลยครับงานนี้
following you on that journey. Living into the cover with the title on the line. New champion!
กรรมการนับ 1
New champion!
2 และ ไม่ 3ครับโอ้โห
Oh, she's out at two. The determination of the challenger keeps this match going.
ผล spear ของ Wonder Woman ได้ครับ
You can just see how much this title means, how much one is willing to go to
โอ้โห ทางนี้ เข้ามาชาร์จเลยโอ้โห
claim themselves as the new champion.
สุดยอดเลยครับ ผล spear ของ Wonder Woman ได้ ลากคอ Wonder Woman ไหมจะยังไงทางนี้ Wonder Woman พลิกมาเป็น Wrestling Switch ครับแล้วเตรียมตัวจะใส่
She's calling her out.
Power Bomb ครับ จะใส่ Power Bomb แล้ว และไม่ได้พลิกกลับ มา
Reverses, can she take advantage?
เจอเจาะยางต่อยมาไม่ได้ เจอต่อยกลับทางนี้สไลด์ผิดเอา
An impressive series of moves. Looks like nobody's budging, Cole.
แม่ไม่ผิดครับมีสไลด์2เด้งครับ
She's got her where she wants her.
ทางนี้จะใส่ Power Bomb อีกรอบครับจะใส่ Power Bomb อีกรอบ จะใส่ Power Bomb อีกรอบได้ไหม
Measuring.
ได้ไหมไม่ได้หลบพันเตะและจัดการ
Got it scouted.
เตะซ้ำ
Another big move.
จัดการยกมาเป็น ฮารี่
Cutters.
chop เรียบร้อยครับ
The champ's eyes look glazed over. Back to the well with even more reward.
เรียบร้อยครับกรรมการนับครับ 1 2 3 เอ้า
There's two. Well, that was a close call.
ยังครับ
Wow.
โอ้โหยังครับ ยังทนได้ครับฮาร์ดี้ช็อปทนได้ หันไปมองกรรมการ มันทนได้ยังไงกรรมการขานับยังไงคะทำไมมันยังทนได้อีกล่ะคะ แหม หุ่นฉันน่ะมันเซ็กซี่นะคะกรรมการสนใจกรรมการบอกมีลูกมีเมียแล้วกรรมการไม่อยากนอกใจเมียจ้ะทางนี้อ้าวมัวแต่คุยกรรมการ
Uh-oh, submission move.
ทางนี้โดนเลยครับแม่
Into an armbar. Submission move locked in.
หักแขนไป เลยหักแขนไปเลยหักแขนไป
Fighting for survival.
ยังไงยอมไหมพลิกกลับมา และจัดการเกี่ยวคอม้วนไป
And she's able to break out of it. The lesson to learn here, Cole, is that you can never count her out.
โอ้โห สุด ยอดครับ ทางนี้เจ็บจูกระโดดมา DDT ครับ jumping DDT แล้วบอกอย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลยมานางนี่อึดนักใช่ไหมอึดนักใช่ไหมอึด
Jumping DDT.
นักใช่ไหมเตะเลยครับ
She's trying one more time.
จัดการเป็นฮาริช็อปอีกครั้งครับ ป้าบเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยครับ
Bang! Cutter! Gonna see a new champ! That one has to end it.
ยังไม่พอ ครับ
Here comes another one.
เจ้าอี กรอบครับเตะไปอีก และจัดการเป็นฮารี่ช็อปไปอีกรอบหนึ่งโอ้
Oh my! We could have a new champion!
มาไม่มั่นใจครับต้องอีกครั้ง
Unloading their best shot.
ครับหนังนี่มันอึดเกินไป
She's trying one more time.
ต่อด้วย ฮารี่ช็อป 3 ครั้งติดต่อกันจบแน่นอนครับงานนี้
What a cover! The title might change hands. They can't take any more of that.
กรรมการ นับเลย
This must be over.
1 2 มา
The size of this girl's heart is simply immeasurable.
โอ้โห ฮารี่ช็อป3 ทีติดต่อกัน ยังทนได้ครับ โอ้ โห ฮารี่คินบอกยังไงดีไอ้กรรมการเมื่อกี้นับไม่ดีเลยกรรมการโอ้โหถีบกรรมการก็ไม่โดนอีกเริ่มงอเลยครับฮารี่คิน แม่ทางนี้หัน มายังไงตบไป เตะไปอีกรอบหนึ่งเตะอีกทางนี้มานี่เข่า
Saw that one coming. Boom, what a kick.
กระแทกหน้าซะเลยนี่เรียบร้อยครับทางนี้กดเลยกรรมการนับ 1 2 และ
Brutal knee right to the face. Shoulders down for the count. Two. Looks like a questionable decision on paper, but
ไม่3 อีกแล้วไอ้กรรมกา รนี่เรียบร้อยเลย
I'm sure she has something up her sleeve here, Cole.
ครับถีบหน้ากรรมการครับ แม่
Got to be careful not to get counted out here.
ยังไงก็กดไม่ได้ครับ ฮารุคินบอกอย่างนี้แกเจอเก้าอี้แน่ แกเจอเก้าอี้แน่ แม่ ทางนี้ เจอเก้าอี้แน่นอนเอาเก้าอี้มาแล้วครับเอาเก้าอี้มาแล้วจากการตีไม่ได้
And she's back in the ring now.
วันเดอร์วูแมนไม่ยอมครับทางนี้
Oh, she turns it around.
dropkick มาหลบ
Short kick hits the mark.
ได้ทางนี้เอาเก้าอี้มาอีกแล้วตีอีกไหมไม่ยอมอีก โอ้โหทางนี้
Not what she was looking for.
วันเดอร์แมนจัดการจะยกมาไม่ได้เจอเจาะยางทางนี้รวบกดเลยไหมครับจัดการจับเวียง
Big reversal.
อัด turnbuckle
Defenseless in the corner now.
ค่อยๆเดินมาก็พาได้ขึ้นเหนื่อยครับ จัดการจับเวียงอัด turnbuckle อีกรอบแล้ว
Hard whip into the corner.
dropkick เข้าไปโอ้โห
Drop kick hits the mark.
เดี่ยงครับงานนี้ ตีลังกาโชว์เลยครับ เอาเลยครับแม่คู่นี้สุดยอดจริงๆครับ คือ วันเดอร์วูแมนนี่ก็สุดจะอึดมากครับ clothesline อีกรอบหนึ่งทางนี้เข้ามาเจอจับตีเข่าปะโท ทางนี้ยังไงต่อตบมาไม่โดน clothesline อีกรอบหนึ่ง มา clothesline อีกรอบหนึ่งวิ่งเข้ามาอีกครั้งเจอจับตีเข่าอีกรอบหนึ่งทางนี้วันเดอร์แมนโอ้โหควงมือคู่เลยครับ ควงมือคู่นี่ม้วนตัวเลยครับ เอาครับฮาริควินเจ็บหนักอยู่เจอ dropkick เข้าไปอีก ตามมาครับ วันเดอร์วูแมน ลากคอฮาริควินมา จัดการเป็น โอ้โหยกมา slam เลยครับ
And she gets driven to the mat.
ลากคอมา จัดการจับเบี่ยงไปกับอีกมุมครับ กรรมการนับถึง4แล้วครับ
Ooh, what a slap.
ตบหน้าไป
Oh, here we go.
ทางนี้จะเล่นงาน บิดแขนมา
And it's reversed.
เจอศอก กรรมการนับถึง 6แล้ว
Paying for that mistake.
วิ่งขึ้นไปบนเวทีครับฮาริควิน วิ่งขึ้นมาแล้วเอาอัดไปเตะไป
Big elbow.
เจอตบไปอย่างนี้ทุ่มไปอีกรอบหนึ่ง
Spinning back fist. Flawless takedown.
โอ้เอาครับ วันเดอร์วูแมนว่าไงกดเลยดีกว่ากรรมการนับ
The champion into the cover. She might just be running on instinct at this point.
1มา ไม่ได้ครับ โอ้
Just barely, but it counts.
ยังไม่มีใครยอมใครครับ ทางนี้เสริมแรง dropkick มาไม่โดน
Ooh, treading all over their opponent.
ทางนี้เจอ กระทืบทีเดียวร่วง เอาครับเตรียมตัวครับวันเดอร์วูแมน เตรียมตัว เอา หลบได้ครับเตะเลยทุบไปอีกทุบอีกไม่โดนทาง
She scores big with a counter. Not again.
นี้
One of these competitors is eventually going to have to gain the upper hand.
นี่ headbutt ตบไปอี กรอบ เตะไม่ได้
Changes her fortune there.
เจอ สวนกลับทางนี้จัดการจับเหวี่ยงเข้าเชือกเข้ามาทางนี้ขย้ำเลยครับขย้ำเสร็จแล้วนี่ครับโอ้โหฟาดไปฟาดไป จับฟาดกับพื้นอีกโอ้โหแข็งแรงมากครับ
Just relentless.
วันเดอร์วูแมนยังไงต่อครับ ยัง ไงต่อเข้า
Gets out of the way and fast.
มาทางนี้โดนฮาริ คินโอ้โหเอาเข่าครับกระแทกเข้าไป
The running meteoric. Double axe handle.
ทุบไปอีกรอบหนึ่ง ทางนี้จะเล่นงานต่อเตะไม่ได้เตะไม่โดนเตะ
Oh, perfect kick.
อีกครั้งนี้โดนอาด้วยท่อนแขน
Spin kick right to the gut.
ตีลูกหลังไปเตะไปเอาครั้งนี้ กลับมา
She is just too quick.
จับเวียงตกเวทีไปอีกรอบครับมา
Got out of the way in a hurry. She's got to remember to get back in the ring before the referee's 10 count.
ทางนี้
Boom, what impact.
เตะก้านคอวันเดอร์วูแมนเลยครับ ทางนี้วันเดอร์วูแมนว่าไงเจ อแหม
Saw that one coming.
เอาศอก อัดไปนี่ครับเอาโหเอามาคัดทีเดียวนี่
Swept off her feet here.
กระเด็นไปชนกับโต๊ะผู้บรรยายครับ กรรมการนับถึง 4แล้วอันนี้จับเฟียงเลย5แล้วครับ
Reverses. Can she take advantage?
6แล้วครับ ทางนี้แม่ dropkick ใส่กรรมการครับ แม่ เอาครับตอนนี้ฮาร์ลีควินได้เก้าอี้แล้วครับ ได้เก้าอี้แล้วมาโยนเข้าไปแล้วนี่ครับโอ้โห กระโดดเตะเก้าอี้ใส่วันเดอร์วูแมนครับ จัดการวันเดอร์วู แมนเหวี่ยงขึ้นไปบนเวที
Inside the ring.
เอายังลุกมาได้อยู่ยังลุกมา ได้อยู่เหรอทางนี้เตะและจัดการเป็น
Trying to go for it again.
ฮาร์รี่ chop เรียบร้อยครับ
The champ's eyes look glazed over.
กรรมการฟื้นมาพอดี ครับ
That's got to end it this time around.
กรรมการ ฟื้นมาพอดีกรรมการว่าไงกรรมการนับ 1 2และไม่3ครับปะโท
The cover! Guess not.
ยังทนได้อย่างนี้ กระทืบมา
Just a step quicker.
ยังไงเล่นงานต่อทางนี้บอกเสร็จเลยจับใส่ power bomb เรียบร้อยครับโอ้โห
She's got it. She's trying.
โดน power bomb ไป แล้วครับยังทนได้ลุกขึ้นมาอีกลุกขึ้นมาต่อยเจอโอ้โหกำปั้นครับ
That kick will stop you in your tracks. Quickly into the cover with the title on the line.
โอ้กำปั้นของวันเดอร์วูแมนแล้วกด
Dug down deep and gets the shoulder up.
2ไม่ ได้ครับ แม
She kicked out there, but I don't know how much more she could take.
่ โอ้ทนจริงๆครับวันเดอร์วูแมน ทางนี้ลากคอฮาร์ลีควินมาครับ จัดการ ใส่ให้ล็อก เจอศอกไปอีก
Elbow right to the back of the neck.
Ugh.
มึน อยู่ทางนี้
She got out of the way.
โอ้ ย
Possibly looking to injure the torso here.
เล่นท่านี้ครับ โอ้
Jeez, you think, Cole?
โหวันเดอร์วูแมนบอกไม่ได้ทำอะไรค่ะฮาร์ลีควินเจ็บจริงเลยตอนนี้กรรมการต้องเข้ามาดูอาการครับ
Oh, no. This does not look good.
ทางนี้บอกอย่าจู่เลย ไหนๆก็เจ็บแล้วเสียบเข้าล็อกเลยจัดการยกมาทางนี้บอกไม่ให้ใช้เว้ยทางนี้รวบ
Are we about to see it again?
Wasn't expecting that.
กดเลยกรรมการนับ1 2และ
Nope.
มา ไม่ 3 ปะโท
Well, that decision may very well come back to haunt her, Cole.
ยังทนได้นี่เตะเลยครับ แม่กระทืบอีก
Ooh!
ทางนี้แม่เจอเตะกลับ ฮาร์ลีควินบอกไม่ยอม เข้ามา clothesline ได้แล้วครับ
Oh, look at the clothesline.
Forcefully delivered.
ทาง นี้
She's ready for something big.
ขึ้น เชือกแล้วครับฮาร์ลีควิน ฮาร์ลีควินขึ้นเชือกแล้ว
Look out!
จัดการต่อด้วย moonsault ball เรียบร้อยครับ
Moonsault!
กดเลยครับ1 2 มาไม่
Look at this.
ได้ครับ
She better have a good reason for this.
ฮาร์ลี ควินบอกกระทืบครับ กระทืบอีกไม่โดนเจอเตะ
Not what she was looking for. And another reversal.
ทางนี้ศอกกลับเข้าไปเตะ
Seems like we're back where we began, Michael.
อีกเตะ ต่อย
Harsh impact.
ต่อยเตะไปอีกมาและจัดการเตะ จัดการวิ่งเสริมแรงมาหักคอเลยครับโอ้โห
Nasty impact.
ต่างฝ่ายต่างก็ทนท่าของกันและกันได้ครับ ฮารุคินบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ฮารุคินบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อึดเหลือเกิน อืดเหลือเกินนางนี่ทุบไปเอาเจอศอก
Oh, impressive counter.
ทางนี้จัดการจับ เหวี่ยงอัด turnbuckle
In a bad way here, guys.
ตามมา
She returns the favor there.
ทางนี้ล็อกโอ้ โห ถีบหน้าเข้าไปแล้ว
She's trying one more time.
เตะ จัดการต่อด้วยฮาร์ลีย์ chop เรียบร้อยครับ
There's the cover. We could have a new champion.
โอ้
That has got to be the one.
ฮาร์ลีควินบอกมารอบนี้มันต้องได้วะ
Here comes another one.
มาเตะไปอีกรอบและจัดการเป็น ฮาร์ลีย์ chop อีกรอบได้ไม่ได้ด้วยครับโอ้โหได้ ด้วยครับ
Gonna see a new champ. I think that finally closes the...
และ ลากคอมาเตะไปอีกรอบหนึ่ง
She's trying one more time.
เป็นฮาร์ลีย์ chop เรียบร้อยครับ 3 ครั้ง
The title's in jeopardy here.
โหวันนี้โดนกี่ รอบไม่รู้ครับ
I think the paradigm has shifted.
กดเลยครับ
That's got to do it.
กรรมการนับ 1 2 3ครับเรียบร้อยครับ
That's got to be it. There's two. The cover.
โอ้โหฮาร์ลีควินครับ
And this one's history. What a win.
ฮาร์ลีควินเอาชนะวันเดอร์วูแมนได้ครับด้วยฮาร์ ลีย์ chop ครับ
No doubt that was a match people will be telling their kids about for years to come.
โอ้ โหเล่น แบบ หลายครั้งครับกว่าจะยอมครับ
Here's another look.
โอ้โห ไม่รู้ว่าถึง10 ครั้งหรือยังครับคนดูถ้าเกิดว่าใครนับได้เนี่ย เม้นกันด้วยนะครับฮาร์ลีย์ chop ไปกี่ครั้งครับ โอ้ นี่ครับ ใช้สะพานโค้งกดยังไงก็ไม่ได้ครับ สุดท้ายแบบต้องใส่ ฮาร์ลีย์ chop แบบ3 ทีโอ้โหหลายทีด้วยครับ
Here is your winner and new W, Harley
กลายเป็นแชมป์คนใหม่ครับ
Quinn.
โอ้กว่าจะชนะได้ทุลักทุเลมากครับ
You heard the ring announcer. This one's over. And here's your winner.
ฮาร์ลีย์ควิน
That wasn't just a win.
ครับเอาชนะ วันเดอร์วูแมน
That was a win over what many consider the most dominant champions in all of WWE.
ได้ครับด้วยฮาร์ ลีย์ chop ครับ และกลายเป็นแชมป์ คนใหม่ครับ โอ้มันเนื้อ
Congratulations.
คู่นี้
Soak it up. And what an incredible journey it has been to get to this WrestleMania moment.
สุดติ่ง กระดิ่งแมวกระดิ่ง หมาจริงๆครับคู่นี้นานมาก ครับ โอ้
Absolutely amazing.
เรียกได้ว่าสุดจริงๆครับคู่นี้ ฮาร์ลีย์ควินครับเอาชนะวันเดอร์วูแมนได้ครับและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ครับ โอ้โห นี่ครับแชมป์คนใหม่ครับ